ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ ครูบาอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ เข้ามารับชมคลิปนะครับ ในช่องของตำนานเหล็กไหลนะครับ ครับคลิปนี้ผมได้หยิบยกเอา เหล็กไหลนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็น สิ่งที่มันหายากอีกชนิดหนึ่งนะครับ ของเหล็กไหล ก่อนอื่นเราก็มา ย้อนหลังนะครับเท้าความกันนิดนึงว่าเหล็กไหลเกิดจากอะไรนะครับ เหล็กไหลก็คือมีหลายสาเหตุนะครับ ที่เกิดขึ้นแล้วก็มี หลายๆท่านได้บอกไว้นะครับ <coughs> ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างนะครับ เหล็กไหลก็คือจะเกิดจาก แร่ธาตุนะครับ ที่เป็นธาตุที่เขาเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ ที่เป็น ของดีของขลังนะครับ ของที่มันหายาก นะครับ บางท่านก็บอกพูดมาลักษณะนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่าเกิดจากการ สร้างของฤาษีนะครับ <coughs> ที่มี วิชาแก่กล้าแล้วก็มีการ บำเพ็ญตบะนะครับ <coughs> ที่แก่กล้านะครับ แล้วก็ได้ปลุกเสกหรือก็เรียก แร่ธาตุหลายๆอย่างมารวมกันนะครับ จึงได้เกิดขึ้นเป็นเหล็กไหล คลิปนี้นะครับ ผมได้เอา ยกเอาเหล็กไหลที่เป็น ที่เขาเรียกกันว่าเหล็กไหล เจ้าป่านะครับ ก็มี FC ทางบ้านนะครับ โทรมาสอบถาม ก็คืออยากดู เหล็กไหลเจ้าป่านะครับ ก็คือ ให้เรามา ดูว่าที่ไม่เห็นนานๆนะครับ ที่ห่างหายไปนี่คือ เอกลักษณ์แล้วก็ สีสันจะเหมือนเดิมไหมนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกว่าเหล็กไหลมีหลายชนิดนะครับ และในตัวเหล็กไหลก็ต้องมีสีที่ครบ ทั้ง7สีนะครับ ถึงจะเรียกว่าเหล็กไหลนะครับ ส่วน ความเชื่อนะครับก็คือแล้ว แต่นะครับ ท่านใดจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เราไม่สามารถที่จะบังคับกันได้นะครับ เหล็กไหลนี้มีความเป็นมา ที่ยาวนานนะครับ ไม่ใช่ว่า เพิ่งมารู้จักสมัยรุ่นเรานะครับ มันมี ตำนานแล้วก็มีการกล่าวขานมา หลายยุคหลายสมัยนะครับเกี่ยวกับเหล็กไหลนะครับ บางคนก็เจอบางคนก็ อาจจะหาไม่เจอ <coughs> นะครับ ครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันนะครับว่า เหล็กไหลเจ้าป่านี่คือ เอกลักษณ์เขานะครับก่อนอื่นผมต้องบอกว่า เอกลักษณ์ของเหล็กไหลเจ้าป่าก็คืออย่างที่เราเห็นกันนะครับก็คือ จะมีการ ฟันนะครับที่เขาเรียกฟันนะครับเป็นเกลียว เหมือนเชือกนะครับ ก็คือจะแตกต่างจากเหล็กไหลชนิดอื่นๆนะครับ ผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับขึ้นมานิดหนึ่ง นี่นะครับเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีการ ม้วนตัวนะครับ บิดไปมานะครับเหมือนเกลียวเชือกที่เราเห็นนี่ครับจะมีการฟันเดี๋ยวผมจะให้ดู ชัดๆนะครับ นี่ครับ จะหมุนไปเป็นเส้นในลายเดียวกันนะครับ อันนี้จะชัดกว่านะครับที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ครับ เราจะสังเกตลายเส้นนะครับจะมีลายเส้นเหมือนกัน พันของเชือกนะครับ ส่วนเหล็กไหลเจ้าป่านี้นะครับก็คือตามตำนานที่ อาจารย์หลายๆท่านได้กล่าวมาก็คือ จะสามารถยืดได้หดได้นะครับ สำหรับท่านที่เป็น อาจารย์ที่แก่กล้าวิชานะครับสามารถทำให้ยืดได้หดได้นะครับลักษณะของ เหล็กไหลเจ้าป่านี้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาจริงๆก็คือจะเป็นการ ยืดได้หดได้แล้วก็มีการ หมุนเหมือนเชือกนะครับเราดูลักษณะเชือกนะครับเขาจะหมุนไปลักษณะนั้น นะครับตามริ้วรอยเส้นต่างๆนี่ครับที่เราเห็น อยู่ที่ผมก็มี5 ชิ้นนะครับ เพื่อนๆมาขอแบ่งไป2 ชิ้นนะครับก็คือเก็บไว้3 ชิ้น นี่ครับเอกลักษณ์ที่เป็น ลักษณะของเขาครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหานะครับจะเหมือน เหล็กไหลชนิดอื่นๆไหมครับ นี่นะครับเนื้อหาก็ ไม่ต่างกันนะครับสีสัน ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับจะเป็น คล้ายๆเหล็ก หรือถ้าดูเผินๆก็คือจะเหมือนพลาสติกที่เราเผาโดนไฟอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับ แต่เนื้อถ้าเราดูชัดๆก็คือเป็นเนื้อเหล็กนะครับ คล้ายๆเนื้อเหล็กนะครับก็จะมีการ ด้านล่างนะครับก็จะมีการงอกนะครับ นี่ครับด้านล่างนะครับ ก็จะเหมือนเนื้อเหล็กไหลทั่วๆไปนะครับด้านล่างนี่ครับก็มีการงอกเหมือนกัน ลักษณะนะครับ แต่คือการงอกของเขาคือเรา ไม่สามารถที่จะ เห็นได้แบบรวดเร็วครับเขาจะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับในส่วนของเนื้อและสีสันนะครับ อันนี้ก็จะมีเหมือนสีดำที่เป็น ที่เขาเรียกว่าสีของ ช้างงาดำเนี่ยครับ ส่วนข้างใน ดำสีนิลอีกอย่างหนึ่งที่เรียกกันนะครับ นี่ครับให้ดูกันชัดๆนะครับ จะมีการ หมุนนะครับ เหมือนเกลียวเชือกที่ผมว่าเนี่ยครับ นี่ครับสีสันวันนะนะครับ ส่วนความเชื่อนะครับก็แล้วแต่ บางท่านก็ เชื่อนะครับว่าเหล็กไหลนี่มีจริงนะครับแล้วก็นำไปบูชา เราเลี้ยงดูให้ดีก็จะมีการเกิดผล ดีแก่เรานะครับช่วยคุ้มครอง ป้องกันภัยเหตุร้ายต่างๆนะครับอยู่กับ ท่านใดที่ครอบครองแล้วก็หมั่นบูชามัน ว่าเราจะศรัทธาจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเราเชื่อเราศรัทธาผมว่า มันจะส่งผลให้เรา เจอสิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิต นี่ครับ เอกลักษณ์นะครับของ เหล็กไหลเจ้าป่านะครับ ที่สำคัญนะครับคือ แม่เหล็กนะครับ สามารถดูดติดนะครับ มองดูผิวเผินก็เหมือน พลาสติกนะครับ ที่เราเผาไฟนะครับ อย่างที่ผมกล่าวมา นี่ครับ เพราะว่า เอกลักษณ์ของเหล็กไหลเจ้าป่านี้คือจะแตกต่างจากเหล็กไหลชนิดอื่นๆนะครับ แต่ทุกชนิดนะครับก็จะมีเอกลักษณ์ของ เขาเองนะครับ ของตัวเหล็กไหลเองก็คือจะไม่เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญถ้าเหล็กไหล จริงๆนะครับ องค์ประกอบต้องมีทั้งเจ็ดสีอยู่ในตัวนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กด เข้ามาชมในช่องของตำนานเหล็กไหลนะครับ แล้วก็ ท่านที่กดเข้ามาติดตามนะครับ ท่านที่ยังติดตามอยู่นะครับ ครับสุดท้ายขอให้ท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอให้เจอสิ่งดีๆนะครับ ให้ปลอดภัยจาก โรคร้ายนะครับโควิดทุกวันนี้ไปไหนมาไหนก็ระวังตัวนะครับอย่าลืมใส่หน้ากากนะครับ ป้องกันตัวเองแล้วก็คนรอบข้างนะครับ ครับสวัสดีครับ